เข้าใจว่าคนที่หาข้อมูลก็หายากเหมือนกันนะ หลังจากนั้นก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ อ่าแล้วทำไมมีสายกั้นอะไรจริงจังมากเลยเนี่ย ในช่วงขานี่ตูดหญิงอยู่ขอบบ่อเลยนะ
ว่าตรงขา
ตูดหญิงอยู่ขอบบ่อเลยแล้วก็มันก็มีข้อมูลอยู่แล้วเนาะ สตาร์บัคด้วย
วันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆนะครับ นั่งรถไฟความเร็วสูงของจีนจากคุนหมิงนะไปถึงลี่เจียงเลยโอทาวนั่นเอง ซึ่งที่นี่เนี่ยใครๆก็อยากมานะครับ ซึ่งเราจะรีวิวอย่างละเอียดเลยนะฮะตามคอนเซปต์ของพี่หญิงที่วางไว้นะฮะใครที่ดูคลิปเราจบนะฮะบอกเลย นี่มาเที่ยวเองแบบแบบเราเลยมาได้เลยฮะ Good morning ครับ วันนี้วันที่ สาม ที่คุนหมิง และเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่หลี่เจียงนี่และกระเป๋า เราก็กำลังจะเดินไปสถานีรถไฟข้ามถนนตรงนี้ไฟแดงไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะ ก็ทางม้าลายเป็นหลัก
จอดสิ
ก็ใช้ความสามารถถ้าเราอยู่บ้านเราได้
แท็กซี่
ที่นี่ก็สบายมากครับ
ที่ใหม่มากเลยอ่ะ
ระวังมอไซค์มากสุด เพราะมอไซค์ไฟฟ้าเงียบที่ผาย ข้างหน้าเนี่ยที่เราเดินไปสุดนู่นถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟไปต้องนั่งแท็กซี่เปิดตังค์เดินมาประมาณ สิบห้านาทีไม่เกินนี้สิบนาทีอะ พี่หญิงบอกห้านาที ก็จะขัดกันแบบนี้ตลอดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวสิบนาทีหรอกไม่ให้ห้านาที
ห้า ห้า
ถึงแล้วครับ คุณหมิง Railway Station นะครับ โอ้คนเยอะมากข้างหน้า
คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงกับนุชจะพามาขึ้นรถไฟความเร็วสูงในประเทศจีนนะคะ
โอ้โหออกรอเรือชัดมากอ่ะ สุดยอด
แล้ววันนี้นะคะเราจะเดินทางจากคุนหมิงไปหลี่เจียงนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางยอดฮิตของคนไทยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราซื้อตั๋ว ใน trip dot com มาแล้วนะคะ เราก็จะมีรายละเอียดตั๋วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหญิงขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคะ คือหญิงกับนุก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ไม่เคยมาเหมือนกัน ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่า มันจะมีขั้นตอนยังไง แล้วก็มันยากไหมยากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสองคนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราอยู่ที่สถานีคุนหมิง Railway Station นะคะ ซึ่งเป็นสถานีกลางของเขาเนาะแต่ว่าโรงแรมเราอยู่ฝั่งประตูทางเข้า North เนาะเพราะฉะนั้น
น่ะ ข้างหลังกล้องเลยครับ
อ่าโรงแรมเราก็อยู่ตรงโน้น
สวยนะวิวสวยเลยคนเยอะแยะ
นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมาอีกจากฝั่งหนึ่งก็ได้นะ ฝั่งข้างหน้าซึ่งจะมีรูปกระทิงหรืออะไรอยู่นะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ
มีลูกกระทิงด้วย
เข้าใจว่าคนที่หาข้อมูลก็หายากเหมือนกันนะ โอเคนะตอนนี้เราจะเข้าตรงทางเข้า North นะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีเอ่อเครื่องสแกนอย่างเงี้ย เครื่องสแกนกระเป๋านะคะ รู้นำทางแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
เออเขาละเอียดอยู่นะ ผ่านเครื่องสแกนมาแล้วนะคะ โอ้ สแกนได้ว่าวิวแบบว่า
เออ
รูปไร้ร่างกาย
แต่เขาใช้น้องผู้หญิงรูป รูปขอบกางเกงในดีไหมรูป
รูปออกไปไกลๆเลยเหรอ สยิวกิ้วมากนะคะ โอเคของเรานะคะ เอ่ออะไรอ่ะ ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ เครื่องออกเที่ยง สิบห้า นะคะ สิบสองหนึ่งห้า เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันนะ อ๋อมันยังไม่ขึ้น
ศูนย์
นี่เวลามันขึ้นถึง สิบเอ็ดโมงเอง
เรามาเร็วไป
เรามาเร็วไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนเนาะ
โอ้มีของขายมีอะไรเต็มเลย
ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรสแกนนะ เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นช่องแบบอัตโนมัติอะนะ เออแล้วก็มามีช่องอันนี้เนาะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเราลองยื่นดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมพาสปอร์ตก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงฮาว เราก็ยื่นพาสปอร์ตไปก่อน อ่าเขาคีย์เลขพาสปอร์ตเราในระบบเว้ย
มันจะ
เชีย
นี่ฮะ
มันก็มีข้อมูลอยู่แล้วเนาะ
ไปทางไหนต่อโอ้ยข้างล่างของขายเพียบเลย
เรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะว่า ข้างบนมันเป็นยังไงเนาะ มาแล้วครับ โอ้ เป็นล็อบบี้ฮอลล์นะ ขึ้นมาจากฝั่งทางเข้าเหนือทางเข้าข้างหน้าหรือทางเข้าไหนก็จะมาเจอกันตรงฮอตรงกลางนี้นะคะ เราก็มองหาป้ายเนี่ย ป้ายใหญ่ๆข้างบนเนี่ย ว่า ขบวนของเราเนี่ยอยู่ทางออกไหนนะ เป็นภาษาจีนหมดเลยนะตอนนี้นะ ขบวนรถไฟของเรานะคะ ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ เห็นไหมตรงนี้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  ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ นะคะ ออกเที่ยงสิบห้านะ แล้วก็มีคำว่า ห้า บี ข้างๆนี่คือ ทางออกขึ้นรถไฟนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ ข้างบนตัวเหลืองๆอ่ะ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรดีนะที่ว่าเที่ยวรถไฟมันมีภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ทางออก ห้า บี เราก็เดินหาทางออก ห้า บี กันเนาะ นี่นะคะ ห้า บี อยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า เอ เห็นปะคะ ทางนู้นก็จะเป็น สี่ เอ สี่ บี เนาะ หรือว่าฝั่งนู้นก็จะเป็น หก เอ หก บี เจ็ด เอ เจ็ด บี อะไรไปนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ห้า บี กันนะคะ ที่หน้าจอก็ จะมีเที่ยวรถไฟของเราขึ้นแล้วนะคะ ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ เห็นปะ ข้างหน้าตรงโน้นนะคะ เมื่อกี้ไปจะถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ก็เจ้าหน้าที่บอกว่า ใช้แค่พาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตในการสแกนที่ตู้ตรงนู้น เนาะเดี๋ยวหญิงทำให้ดูตอนเข้าจริงๆนะคะ แต่ถ้าใครมีตั๋วก็โชว์ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ ซึ่งของเราไม่มี คิว อาร์ code เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้พาสปอร์ตสแกนตรงนั้นได้เลยนะคะ เอาจริงๆก็มาง่ายมากเลยนะคะ มาถึงสถานีก่อนเวลาสักประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเข้ามาง่ายมากสแกนกระเป๋าก็แป๊บเดียวเนาะวันนี้เรามากันเร็วหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ไงแล้วว่ามันจะเป็นยังไงกลัวหลงทางแล้วก็เผื่อเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกทริปอะทุกทริปอะไม่รู้ตลอดอะให้ตื่นเช้าตลอดอะ
เออ เราก็เผื่อเวลาไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดมาช้าหรือว่าตก ไปไม่ทันเนี่ยมันปัญหามันจะใหญ่กว่านะคะเพราะฉะนั้นตื่นเร็วอีกนิดนึงก็โอเค
ระหว่างรอไปเดินชมสถานีและหาอะไรกินดีกว่าครับ
ทั้งตีนหมูและตีนไก่ น่ากินนี่หมูกรอบซุปเปอร์เยอะชิบหายสถานีรถไฟก็ห้องน้ำ สวยงามนะสะอาดสะอาดเรียบร้อยมีจุดแบบว่าชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ร้านไก่ทอดก็มีนะ
อย่างเงี้ยมีร้านอยู่สามร้านที่เลือกอยู่จะกินข้าวเลือกนานมากให้หญิง นี่เดินไปสำรวจด้วยนะไม่กิน ไปถ่ายรูปเลยดูไปถ่ายรูป Google Translate คือร้านเขาก็มีรูปโชว์นะว่าอาหารประเภทไหน นางก็ยังแบบ ก็จะกินได้มื้อหนึ่งอ่ะรอแล้วรออีกถ้าหิวก็ต้องเผื่อกระเพาะรออ่ะ อ่าตัดสินใจได้แล้วครับ
โย
ขอเข้าร้านนี้ครับ ว้า
สบายนะเรา
ว พี่หญิงเป็นหมูตุ๋นล้วนๆมีพวกน้ำซอสปรุงรสด้วยนะอ่ะซีอิ๊วอันขวา อันซ้ายน้ำส้มสายชูจะเปรี้ยวๆหน่อยอันสีส้ม
น้ำซุปเขาดีนะที่เนี่ย
อร่อยไหมเนี่ย
น้ำซุปอร่อยยังไม่ได้กินอย่างอื่นน้ำซุปดีมาก
อร่อย รสชาติเป็นยังไง
มันเป็นเอ่อคำอธิบายที่ ไม่สามารถบอกได้ทุกคนต้องลองเอง
สรุปเพื่อนๆต้องมาจีนแล้วก็มาลองสั่งกินเองเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ รู้แต่ว่าเมี่ยน
เมนูมันแปลก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่อะไรเงี้ยเนาะง่ายๆแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย
ก่อนขึ้นรถไฟเราก็ต้องเตรียมเสบียงของเรานะคะ ชานมน้ำขนมเต็มเลยตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะคะเขาก็จะเปิดให้คนเข้าไปในช่องทางออก ห้า บี แล้วนะคะ ซึ่งในทางออก ห้า บี อ่ะก็มีสองเที่ยวขบวนรถไฟเห็นว่า ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ กับ ดี แปดหกศูนย์ นะคะของเรา ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็มันมีเลขหกข้างหลังเดาว่าน่าจะเป็นชานชาลาที่หกนะคะอีกอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะเป็นชานชาลาที่ห้าเพราะฉะนั้นต้องดูชานชาลาด้วยนะคะ อาจจะออกทางออก ห้า บี เหมือนกันแต่ว่าชานชาลาอันไหนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีนะคะนี่เดี๋ยวเราเตรียมพาสปอร์ตไว้สแกนเนาะบางคนก็ยื่นโทรศัพท์ให้นะซึ่งในโทรศัพท์ของเขาก็จะเป็น คิว อาร์ code หรือ bar code บางคนก็ยื่นบัตรประชาชนของจีน เนาะเดี๋ยวเรายื่นพี่นุยื่นพาสปอร์ต เขาก็จะเอาไปสแกนที่ตู้ขึ้นไหม อ่าโอเค สแกนเสร็จปุ๊บอ่าก็ขึ้นข้อมูลมีชื่อหญิงด้วยนะคะชื่อเลขพาสปอร์ตขึ้นในนั้นหมดเลยง่ายมากก็คือใช้แค่พาสปอร์ตโชว์นะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ พี แปดเจ็ดแปดศูนย์พี่นุ้นนำเลยครับชานชาลาที่หก ดี แปดเจ็ดแปดศูนย์ชานชาลาที่หกนะคะเราก็ลงไปเลย มีบันไดเลื่อนไหมเนี่ย โอเค เอาพี่นุ้ไปลงบันไดเลื่อนอยู่ลงนี้นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราก็เดินลงไปนะคะ ของหญิงกับหนูเป็นตู้ห้านะคะ ซึ่งในตั๋วเขาจะมีบอกอยู่นี่เนาะ ตู้ห้าเดี๋ยวเราไปดูว่า เราต้องไปยืนตรงไหนนะคะชานชาลาที่หก D แปดเจ็ดแปดศูนย์ ออกเที่ยงสิบห้านะคะ ซึ่งชานชาลาที่หกอยู่ด้านขวา ยังไม่มีรถไฟมา อ้าวแล้วทำไมมีสายกั้นอะไรจริงจังมากเลยเนี่ย หรือว่าเขากั้นรถไฟ ไอไอเบอร์ห้านี่ไม่รู้อะไรอ่ะ ตู้ number หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ นี่ฮาวเอ่อนี่เจอรี่ ไฟ หามั้ง เจอรี่อ่าเชียเชีย โอเค ก็คือเสาเสาสีน้ำเงินอันเนี้ยก็คือบอกตู้ตู้รถไฟนะคะ แล้วก็มาต่อแถวกันตรงนี้ มาเลยครับคุณปองครับ ของเราตู้ห้านี่เห็นไหมตู้ห้า ก็คือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เอามาได้นะ ของหญิงกับหนูก็คือยี่สิบสี่นิ้วนะ ส่วนใหญ่ใช้ยี่สิบสี่นิ้วหมดเลยนะ ยังไม่เห็นใหญ่กว่านั้นนะ โอเค ตอนนี้ก็ เข้ารถกันอยู่ปัญหาคือทุกคนหาที่เก็บกระเป๋า นี่ใครมาเร็วก็วางตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่า เฮ้ย โอเค ซ้ายซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายว่าง ของเรา สาม เอ บี นะคะ นี่นั่งตรงนี้เนาะ ถ้าใครได้ที่นั่ง สาม ดี เอฟ ก็จะเป็นที่นั่งสองนะคะ สบายเลยโนเข้าไปข้างในก็ได้เขาเป็นผู้หญิง เออ เรียบร้อยถึงที่นั่งแล้วครับ สาม เอ บี นั่งกันเรียบร้อย กว้างไหมเหมือนเหมือนญี่ปุ่นเลย
ดีกว่าบนเครื่องบิน
โอ้โหกว้างมากเลยเนี่ย ช่วงขาดูเด็กๆนี่นั่งให้ดู นั่งให้ดู ช่วงขานี่ตูดหญิงอยู่ขอบบ่อเลยนะ
ว้างตรงขา
ตูดหญิงอยู่ขอบบ่อเลย แล้วก็ โอเคละมาก รถออกตรงเวลาเลยนะคะ เนี่ย เมื่อกี้พอเรานั่งปุ๊บก็ออกเลยอะ่ะ แล้วก็อาจจะช้านิดนึงตรงที่แบบจงขึ้นรถไฟเพราะคนเก็บกระเป๋าใช่ไหมมันก็ช้า แต่ว่าพอถึงเวลาหนึ่งห้าปุ๊บออกเลย ใครที่กังวลเรื่องที่เก็บกระเป๋านะ ช่องตรงขานะ กว้างมากนะคะ นี่เห็นไหมเขา เขาเก็บกันตรงขาเลยเห็นปะ นั่นน่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะคะ ข้างบนก็ว่างเยอะนะ นู่นนะ เห็นปะ เดี๋ยวรอนิ่งๆ แล้วเดี๋ยวพาไปเดินชมรถไฟกันนะคะ หลังจากนั่งพักกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงเหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จะถึงหลี่เจียงนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูรถไฟคร่าวๆกันเนาะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ บรรยากาศในรถไฟก็อันนี้ที่นั่งชั้นสองนะคะ ถึงว่าถ้าที่นั่งเต็มเนี้ยก็จะมีตั๋วยืนเหมือนกันนะคะ นี่เก็บกระเป๋าข้างบนก็ ที่เก็บกระเป๋าเยอะนะไม่ต้องกลัวเนาะที่นั่งกว้างมากนะคะ วางกระเป๋าไว้ตรงขาได้เลย ถ้าข้างบนเต็มนะ แต่ถ้าข้างบนว่างก็ก็วางได้เหมือนกันนะนี่เห็นปะวางตรงขาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ให้ อันนี้ก็คือตั๋วยืนก็มีนะคะ อ่านั่งกระเป๋าหลับกันได้เลย เนาะ ห้องน้ำนะคะจะมีสองแบบนี่แบบนี้ แบบนี้คือเป็นแบบว่านั่งยองๆอะนะ เออเป็นห้องเล็กๆนะคะ ส่วนอีกแบบนึงแบบนี้นะคะสำหรับรถเข็นคนพิการแล้วก็จะเป็นที่นั่งแบบเป็นนั่งชักโครกนะคะแล้วก็ถ้าพ่อแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมก็ตรงนี้ได้ ถ้าเขียวๆอย่างเงี้ย ก็คือว่างอยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่เข้าเขาไม่ได้ล็อกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเวลากดก็กดตรงนี้ เอออ่า อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ นี่เป็นไงกว้างไหม สะอาดอยู่นะ ไม่ธรรมดานะ โอเคนะ ที่ชักโครกที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มี เอส โอ เอส ด้วยนะคะ เอส โอ เอส เนี่ยก็คือปุ่มฉุกเฉินนะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรตอนอยู่ในห้องน้ำก็กดเรียกได้นะ นี่ก๊อกน้ำล้างมือในห้องน้ำก็มีนะคะ กดได้เลย ทิชชู่เขาก็มีเตรียมไว้ให้นะ ทิชชู่แบบ อันนี้ฝารองชักโครก นะ ฉีกออกมาแล้วก็กางได้เลยนะคะ กางวาง เปลี่ยนผ้าอ้อมก็เปิดตรงนี้ออกมานะ นี่ เห็นปะ คุณพ่อคุณแม่พาเด็กตัวเล็กๆมาเที่ยวก็สบายไม่ต้องกังวลนะ อย่าปิดนะ อ่า ถ้าปิดอ่ะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนะคะนี้ ล็อกก็คือเอามาที่สีแดงนะคะ ถ้าล็อกปุ๊บอ่ะมันก็จะเปิดไม่ได้ใช่ไหม เห็นปะ แต่ถ้าเรากดล็อกปุ๊บเราก็จะเปิดได้ นี่ ดีป่ะ ห้องน้ำบนรถไฟความเร็วสูงของจีนไม่แย่นะ ที่ที่เก็บกระเป๋าเยอะมากเลย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ที่นั่งชั้นสองโอเค ดีเลย ไม่ต้องซื้อชั้นหนึ่งก็ได้นะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตอนแรกหญิงกับนุกก็กังวลเหมือนกัน เพราะว่าได้เป็นที่นั่งสามที่ติดกับอีกคนนึงนะคะ เขาก็น่ารักมากเลยนะคะ ไม่รู้สึกแออัดเลย เพราะว่า ช่องขากว้างมาก เนาะไปไปดูกันซิว่ามีอะไรน่าสนใจอีก นี่ที่ทิ้งขยะนะคะ ก็มาทิ้งตรงนี้ได้ ที่เก็บกระเป๋าเยอะมากจริงเหมือนเขาทำไว้เพื่อสำหรับ การเดินทางคนผู้โดยสารเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้วอะ สายชาร์จแบตที่ชาร์จแบตก็ไม่ต้องกลัวนะคะ มีทุกที่นั่งเลยนะคะ ตรงช่องประตูแต่ละขบวนรอยต่ออะไรเงี้ย อ่ะห้องนี้ว่างพอดีเรามาดูกัน นี่เผื่อใครอยากนั่งยองๆไม่เอาตูดไปเปื้อนชักโครกนะคะ ชมวิวก็ได้นะ เดี๋ยวไปเดินดูอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะมีขายของด้วยนะคะ เขาก็จะมีรถเข็นขายของเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เขาลด speed แล้วสงสัยจะเข้าเมืองต้าลี่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดอ๋ออันนี้จะเป็นที่นั่งชั้นหนึ่ง first class สวยเลยนะคะ อ่าอ่าละ ที่นั่งเหมือนกับตอนที่เรานั่งมาจากลาวนะคะ ถ้ากลับไปย้อนดูคลิปรถไฟที่เรานั่งจากลาวมาจีนก็ได้นะ ก็โอเคนะคะหญิงว่าที่นั่งชั้นสองไม่แย่โอเคเลย เหมือนชินคันเซ็นที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ เรื่องความสะอาดของห้องโดยสารนะคะ สะอาดดีมากเรียบร้อยเลย ตรงไหนจะรกก็แล้วแต่คนหรือว่าแล้วแต่บุคคลหรือแล้วแต่คนที่นั่งเขาก็ทำรกเองนะ แต่ว่าถือว่าโอเคนะคะ สะดวกสบายสามชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวเลยเนาะดูบรรยากาศนะคะนี่ของกินเยอะเห็นไหมทุกคนก็จะเตรียมของกินมา นี่เป็นรถเข็นขายของเห็นไหมก็จะมีแตงกวากล้วยผลไม้ลิ้นจี่องุ่น อันนี้อะไรอ่ะองุ่นเนาะน่าจะองุ่นนะคะ แล้วก็เป็นขนม ขนมกินเล่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีราคาบอกเลยนะคะอันนี้ไงมีเคาน์เตอร์ มีกาแฟด้วย กาแฟน้ำขนม ผ้าอนามัยทิชชู่ มาม่า สตาร์บัคด้วยเริ่มอ่ะ ฮะเลิศอ่ะอ๋อสามสิบสามโอเคเชียมีสตาร์บัคให้กินด้วยนะคะ ถ้าใครอยากกินกาแฟร้อน สตาร์บัคบนรถไฟ เจ๋งมาก
是什么呀？
ไฮ
你是在哪个平台直播呀？
ฮะ
哪个平台直播？
ป๋อ听不懂
哦
泰国人
哦，
泰国人哎，行行
嗨。
ฮัลโหล <laughs> น่ารัก เห็นไหมคนจีนน่ารักอ่ะมาถึงที่นั่งเราแล้วนะคะไปเดินเที่ยวมา
สนุกเลย
สนุกเลย คนจีนน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
เจอใครก็คุยกับเขาไม่ทั่วพี่หญิงอ่ะเขาก็คุย
เออเขาเรียกเขาเรียกเมื่อกี้เขาเรียก
เหรอ
เออป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถึงคุนหมิงแล้วเป็นยังไงอ๋อ
คุณหมิงอีกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
จะกลับไปคุณหมิงอีกอ่ะจากคุณหมิงจะไปลี่เจียง
เดี๋ยวจะไป ถึงลีเจียงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ไปเดี๋ยวเราลงกันแล้วนะครับ ถึงลี่เจียงแล้วสามชั่วโมงครึ่งโอ้กำลังดี
ตอนนี้เรามาถึงลี่เจียงแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะครับลี่เจียงมีอะไรบ้าง ก็คงมีคนหลายคนรู้แล้ว แล้วหลายคนก็ยังไม่เคยไป ก็ไปดูกันนะจ๊ะ เข้าที่พักกันก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีรถมารับใช่ไหม
เดี๋ยวรถโรงแรมมารับเราจองโรงแรมแบบเขามารับฟรีหนึ่งเที่ยวจากสถานี
อ๋อ ถ้าไม่ฟรีกี่บาท
เมื่อกี้เขาบอกว่าค่ารถแท็กซี่สี่สิบหยวน
แท็กซี่เหรอ
แท็กซี่ดีดีแท็กซี่สำหรับการขึ้นรถไฟจากคุนหมิงมาหลี่เจียงนะคะสามชั่วโมงครึ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วแต่เที่ยวนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้การมาเที่ยวจีนง่ายขึ้นแล้วก็ขึ้นรถไฟง่ายมากโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ bye bye ถ้าพอจะมีประโยชน์บ้างอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กด Super Thanks ด้วยนะ Super Thanks ได้
กด Super Thanks ให้เราด้วยนะคะ
ตังค์ จะได้มีงบประมาณในการพามาเที่ยวแล้วก็ทำคลิปนะฮะ
กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะพ่อแม่พี่น้อง
เย้ ถึงทางออกแล้ว อันนี้ถ้าใครมีการ์ดเหมือนเดินทางที่นี่เนาะเราไม่รู้เรียกอะไร
อ๋ออันนี้เป็น ticket
ก็ติ๊กตรงนี้ส่วนเรานักท่องเที่ยวซื้อตั๋วมาแบบเดิมครับ ใช้พาสปอร์ต
เตรียมพาสปอร์ตสแกนออกนะครับ เลยค่ะ
อ๋อนี่นี่แท็กซี่แท็กซี่พี่เขามารับแล้วนี่
เอารู้ได้ไงอ่ะ
เขาดูรูปไงใช่ไหมเย่ไงเออ
ไหน
very good
เราส่งรูปให้กับทางโรงแรมทาง WeChat นะคะทางโรงแรมเขาเรียกรถมารับให้นะคะ
WeChat นี่ดีมากเลยนะ
ซึ่ง
แปลเป็นไทยเป็นจีนให้ด้วยฮะ
ดีมาก ใช่แปลแปลภาษาให้เลยเขาพิมพ์ภาษาจีนมาเขาเราแปลเป็นไทยอ่านได้เลยนะคะการมาพักที่จีนนะคะควรจะมี WeChat แล้วก็ทักไปคุยกับโรงแรมโดยตรงเลยมันจะทำให้เราเที่ยวจีนได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นเยอะมากอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ